สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ จบฉากลงมา เจอนางเอกสุสายใยคนสวยครับ ฟ้าสอนเนาะ ตามมาด้วยนางเอกออมแอมเพชรบ้านแพง สวยออร่าเบย ตามมาด้วยพระเอกแซม ปืนยออยู่อำเภอนาแก่เลยพี่น้องครับ ตามมาด้วยนางเอกสาม <laughs> ตามมาด้วยอุ๋งอิ๋งรัตนาพร เป็นไงหมานบ่ ฮะ บ่หมานบ่ได้ลูกโป่ง <laughs> บ่ได้ลูกโป่ง หญิงหญิงศิริวงศ์สวัสดีค่ะ
นะคะก๋วยจั๊บแล้วนะคะที่ไป
เบ้ยนะคะก๋วยจั๊บแล้วนะหมาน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  <laughs> โอ้ยมันถือไฟหน้าผากเหลี่ยม ผิดหวังนะสามเชย ไลฟ์สดพ่อการชัย
เราจะไปตลาดไหม
ไป นาแจ
แจเราก็ต้องรู้ว่าตลาดของอะไร
โอ้เนี่ยมาไล่ที่เห็นเมียแล้วมาให้หมองซอยดาวแล้วเนี่ย จาก USA เออเออเออ นี่ เปลี่ยนชุดจะได้เดินทาง อะไร
พ่อนนท์ไปไม่ได้ มาลัยอยู่นี่
โอเค เดี๋ยวเอาไปยื่นให้พ่อเอกเลย ใช่ล่ะ ไปใช้บท มาแล้ว
เอาไปหน่อยล่ะ
ไปแล้ว ไป มาแล้ว รถจอดเลย โอ้ มื้อนี้ไปทางลัด มา แม่บี
ขาแข็งเลย เดี๋ยวมารีตกผู้เฒ่าจังหน่อย
ขับได้บ่ เก้าอี้หักซะเด้อ
โอ้ย ต้องผมยังขับได้
ว่า ไป มื้ออื่นพ้อกันนาแก ไปบ่ นาแก
นี่ไปบ่ฮอดหรอกครับ
นาแกนครพนมนะครับ มื้ออื่นพ่อโจกะไปวงสองนะครับ อยู่บุรีรัมย์นะครับ เจอกันพี่น้องบุรีรัมย์กับวงสอง รถแห่ไปเล่นอยู่ชัยภูมินะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ เสร็จจากนาแกครับ อุ๋งอิ๋งก็ไปศรีสะเกษนะครับ กลับบ้าน ไปมาสุวรรณภูมิ วันนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ป๊าด สุดยอดอีหลี หลายคักหลายแน่ ผู้ร่วมเดินทางก็พี่มอสไปด้วยนะครับ มื้อนี้คิดฮอดน้องอลิสเนาะพี่น้องครับ เดินทางมื้อนี้ก็ 200 กิโลนะครับ บาดาลเอ้ย
บักเสียงมันตายแล้ว อีคำแก้วมันเป็นงู
ที่แล้วผู้ใดผู้บอกเสียงนี่ก็ได้
เฮ็ดอีหยังก็ว่าอยู่นี่
ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ